ขบวนพาเหรดขนมปังหอมกรุ่น กระต่ายน้อยออกมาเที่ยวเล่นที่ชายป่ากับเพื่อนๆ ได้ยินเสียงร้องจอกจอกดังสนั่นมาจากท้องคุณยายฮิปโป เมื่อเข้าไปถาม จึงรู้ว่าคุณยายฮิปโปและเหล่าสัตว์หนีไฟป่ามาจากเขาลูกใกล้ๆ และไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว กระต่ายน้อย จึงอาสาว่าจะกลับไปเอาอาหารมาให้ จอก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 กระต่ายน้อยกลับมาเล่าให้แม่ฟัง และขอทำขนมปังไปให้คุณยายฮิปโป คุณยายฮิปโปตัวใหญ่นะ เราต้องทำขนมปังหลายก้อนเลยจ้ะ แล้วภารกิจทำขนมปังก็เริ่มขึ้น สองแม่ลูกช่วยกันทำขนมปังอย่างขมีขมัน มามานวดนวด มามานวดนวด ขยำขยำ ปั้นปั้น ขยำขยำ ปั้นปั้น แม่จ๋า หนูอยากปั้นขนมปังรูปแครอท เอาไปให้เพื่อนกระต่ายที่นั่นด้วย ได้เลยจ้ะ แม่ตอบยิ้มยิ้ม กระต่ายน้อยดีใจลงมือปั้นทันที ขนมปังชุดแรกปั้นเสร็จแล้ว ได้เวลาเข้าเตาอบ กลิ่นขนมปังหอมกรุ่นลอยฟุ้งไปทั่วป่า ก๊อกก๊อกสองแม่ลูกทำอะไรกันจ๊ะกระรอกสามตัวตามกลิ่นขนมปังมาเคาะหน้าต่างถาม เรากำลังทำขนมปังไปให้เพื่อนสัตว์ที่หนีไฟป่ามาจ้ะ มาช่วยกันทำไหมจ๊ะ กระต่ายน้อยชวน ทำด้วยทำด้วย กระรอกทั้งสามรีบตอบ มามานวดนวด ขยำขยำปั้นปั้น มามานวดนวด ขยำขยำปั้นปั้น